ทีเร็กซ์ฉันคิดถึงนายมากเลย คุณจำการผจญภัยในตอนแรกของพวกเรากันได้ไหมคะ ฉันถูกครอบครัวมหาเศรษฐีรับมาเลี้ยง ฉันโชคดีมากเลยล่ะ นี่คือแม่ใหม่และพ่อใหม่ของฉันเองค่ะ พวกเขารวยมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ฉันอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ตอนนี้ฉันมีครอบครัวแล้ว พวกเรามีความสุขกันมากเลย เราทำเรื่องสนุกๆกันเสมอ ตอนวันเกิดของฉันเนี่ย เรายังไปดูไดโนเสาร์ตัวจริงกันมาด้วยนะ คุณอยากรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป งั้นไปดูวิดีโอกันต่อเลย เหล่ามหาเศรษฐีเนี่ยมีวิธีผ่อนคลายก่อนจะเข้านอนเสมอ แต่ไม่ว่าอะไรก็คงจะช่วยไม่ได้ถ้าคุณกลัวเสียงฟ้าผ่าแบบเนี้ย ที่รัก ฉันกลัวมากเลยอะ เราต้องไปดูมีอากันหน่อยแล้ว เร็วเข้า แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวน้อยของเราจะไม่กลัวอะไรเลย ไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดเรียกว่าไซโมซาซอรัส มีอา มีอะไรกันเหรอคะ ข้างนอกมีพายุฝนฟ้าคะนองจ้ะ พวกเราคิดว่าหนูคงจะกลัวที่ต้องนอนคนเดียวนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่ากลัวไปเลย มันก็แค่ฝนตกนะคะ เดี๋ยวก็หยุดแล้ว พวกคุณอยากให้หนูอ่านหนังสือให้ฟังไหมคะ ทุกคนรู้ไหมว่าไดโนเสาร์จะเริ่มเดินตอนไหน มันจะเริ่มเดินหลังจากที่มันเกิด 22 ชั่วโมงค่ะ ดูเหมือนว่ามีอาจะทำให้พ่อแม่ของเธอหลับไปด้วยเรื่องเล่าไดโนเสาร์ของเธอแล้วล่ะ พวกเขาหลับไปแล้วล่ะค่ะ แต่ อย่าเสียงดังนะคะ เหรียญทองนี้ทำให้ฉันโชคดีมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ฉันได้เจอครอบครัวของฉันแล้ว มันควรที่จะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ มานี่หน่อยสิ โอ้ นายมาแล้วเหรอหวัดดีจ้า ไหนเงินที่เธอบอกว่าจะให้ฉันน่ะ เอามาให้ฉันเลยนะ รอแป๊บนะจ๊ะ ฉันต้องรีบเอาตู้เซฟไปที่หน้าต่างแล้วล่ะ ว้าว มันหนักมากเลย จะยกมันขึ้นได้ยังไงนะ ไหนมาลองอีกรอบดีกว่า เร็วเข้า ขยับหน่อยสิ เจ้าหมูตัวใหญ่ ขยับหน่อยสิ โอ้ รู้แล้วว่าติดตรงไหน คุณน้องหมู มันเป็นเพราะนายใช่ไหม วันนี้นายกินเหรียญทองคำเข้าไปเยอะเกินแน่เลย โอ้ ตอนนี้ฉันยกตู้เซฟได้แล้ว ลูกรัก ลูกทำอะไรอยู่นะจ๊ะ โอ้ไม่นะ เดี๋ยวฉันโดนจับได้แน่เลยอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง สวัสดีจ้า รีบมาที่นี่เร็วๆเลยนะคะ โดนแน่เลย พวกเขาต้องส่งฉันกลับไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแน่เลย เดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้วละจ้ะสวัสดีจ้า เข้ามาได้เลยนะ พวกเราอยากย้ายตู้เซฟสักหน่อยอะได้เลยครับ เขาก็ดูแข็งแรงอยู่นะ สาวน้อยเธอไปหน่อยครับ นี่มันงานของพ่อหนุ่มกล้ามโต ว้าว นี่พวกเขาเก็บทองคำแท่งไว้ข้างในนี้หรือเปล่าเนี่ย มีอา ลูกไม่จำเป็นต้องยกอะไรหนักๆแบบนั้นด้วยตัวเองหรอกนะจ๊ะ ค่ะ หนูจะไม่ทำแบบนั้นแล้วค่ะ เอาตู้เซฟมานี่เลยนะ ฉันว่าหลังฉันยอกแล้วล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะพี่ชาย ยินดีที่สุดเลย เอานี่ไปเลยจ้า ขอบคุณที่มาช่วยนะจ๊ะ ตอนนี้นายไปได้แล้วล่ะ ลาก่อนครับ เขานี่มันอ่อนแอจริงๆเลยนะ ตอนแรกฉันก็นึกว่าเขาจะแข็งแรง นี่ทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะ นายได้ตู้เซฟไปแล้วใช่ไหม ใช่ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลย ขอบคุณนะ ยินดีเสมอเลย บ๊ายบาย ใช่แล้วละจ้ะ ฉันต้องไปนิทรรศการนั้นอยู่แล้ว ฉันมีรูปภาพที่ฉันอยากจะซื้ออยู่รูปหนึ่งอะโอเค โอเค ฉันกำลังไปแล้วล่ะ เวเนซ่า เธอไปแล้วเหรอเนี่ย ไข่ฟาแบกเช่ต้องเป็นของฉันแน่นอน โอ้ไม่นะ นี่มัน palette ของเวเนซ่าที่สั่งมาจากช่างแต่งหน้าชื่อดังนี่นา เธอต้องโมโหมากแน่เลยอะพ่อทำ palette พังเหรอคะ งั้นขอหนูแต่งหน้าให้พ่อหน่อยนะคะ หนูไม่บอกแม่หรอก ไม่นะ อย่าเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะพ่อ วันนี้พ่อต้องดูดีมากแน่นอน หนูจะแต่งหน้าให้พ่อแบบไหนดีนะ รู้แล้วล่ะ หนูว่าเครื่องสำอางแบบนี้ต้องเหมาะกับพ่อมากแน่นอนค่ะ พ่อคะ ดูสิว่าพ่อนำเทรนด์แค่ไหน พ่อชอบไหมคะ แน่นอนสิจ้าลูกรัก ฉันว่าฉันลืมอะไรไปนะ นายทำอะไรของนายอะมีอาบอกว่ามันกำลังติดเทรนด์อยู่เลยนะ แม่คะ หนูใช้ palette ของแม่ด้วย สีมันสวยมากเลยนะคะ เวเนซ่าเธอต้องโกรธมากแน่เลย แม่ทำมันแตกตั้งนานแล้วละจ้ะ หนูรู้แล้วค่ะ ยิ้มหน่อยจ้า พวกเขาหลอกฉัน แล้วยังทำให้ฉันกลายเป็นเอเลี่ยนแบบนี้อีกเหรอเนี่ย นี่ชาของนายนะจ๊ะทีเร็กซ์ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันชอบชาสมุนไพรมากเลย แล้วนายเลยจ้ะเคน อยากได้ชาเขียวหน่อยไหม เดี๋ยวฉันเทให้นายเองนะ ตามสบายเลยจ้า บาร์บี้ เธออยากได้หน่อยไหม เดี๋ยวฉันช่วยทำผมให้เธอเองนะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนลุคกันหน่อยแล้ว โอ้ไม่นะ แขนของเธอ บาร์บี้ของฉันแขนหลุดหมดแล้วอะแม่คะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูกรัก ก็ตุ๊กตาของหนูสิคะ ว้าวแม่ว่าช่วยไม่ทันแล้วล่ะลูก นั่นมันตุ๊กตาตัวโปรดของหนูเลยนะฮะ อย่าร้องไห้ไปเลยนะจ๊ะลูกรัก เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อบาร์บี้รุ่นใหม่ล่าสุดกันก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะ ตุ๊กตาใหม่ของลูกกำลังจะมาแล้วล่ะ พ่อแม่มหาเศรษฐีไม่เคยห่วงเรื่องการใช้เงินสำหรับลูกสาวของพวกเขาเลย พวกเขาซื้อของเล่นใหม่ให้เธอตลอด บาร์บี้ตัวใหม่ของหนูมาแล้วจ้า เธอสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้พวกหนูเองนะ ตอนนี้เธอเป็นเพื่อนสนิทคนใหม่ของฉันแล้วละจ้ะ บาร์บี้ มาถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว มีอาเธอลืมตุ๊กตาตัวเก่าของเธอไปสนิทเลยอะเพราะว่าบาร์บี้ตัวใหม่ของเธอเจ๋งกว่าเดิมเยอะเลย สาวๆทำอะไรกันอยู่นะ คุณซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้มีอาด้วยเหรอ ซื้อของเล่นให้ผมบ้างได้ไหมอะจำได้ไหมผมเพิ่งโชว์รถคันนี้ให้คุณดูเองอะไม่ได้นะอลัน คุณแก่เกินไปที่จะเล่นของเล่นแบบนี้แล้ว เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะมีอา มีอาชอบเล่นปาร์ตี้จิบน้ำชามากเลย แล้วตอนนี้เธอก็มีบาร์บี้เพื่อนสนิทคนใหม่ของเธอแล้วด้วย พวกเธอไม่ได้แค่นั่งกินชากันหรอกนะ เพราะว่าพวกเธอคุยกันสนุกมากเลยล่ะ ที่นี่คนเยอะมากเลยล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การประกวดของเรา ทุกคนพร้อมจะพบกับผู้เข้าประกวดของพวกเรากันหรือยังครับ พร้อมแล้วจ้า เย้ งั้นเราเริ่มกันเลย โซอี้เธอเริ่มก่อนเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาร้องเพลง Taylor Swift ให้ทุกคนฟัง ฉันจะไปกับทุกคนเอง พวกเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ เสียงของเธอดีมากเลยอะมันเพราะมากเลย สงสัยเธอจะป่วยแล้วปะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน แต่ฉันยังมีอย่างอื่นมาแสดงให้ทุกคนดูอีกนะคะ เอาเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะวาดรูปให้ทุกคนดูเอง ดูเหมือนว่าโซอี้อยากจะชนะมากเลยล่ะ เทคนิคของเธอดีมากเลยนะเนี่ย ทรูเลวิสต้องอิจฉาความคิดสร้างสรรค์ของฉันแน่นอน เยี่ยมมากเลย นี่มันผลงานชิ้นเอกเลยนะ แบบนี้มีอาจะเอาชนะโซอี้ได้ไหมเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราหน่อยครับ นี่แหละมีอาลูกสาวของเราเอง ฉันต้องดูตลกมากแน่เลยหลังจากการแสดงของโซอี้อ่ะ แต่ก็ต้องลองหน่อยอะเนาะ ยังไงก็เตรียมตัวมาแล้วนี่ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ค่อยประทับใจกับการเต้นของมีอาสักเท่าไหร่ คุณรอนี่นะ เดี๋ยวฉันมา บินไปอย่างกับผีเสื้อ พ่อคะ พ่อชอบไหมคะ เยี่ยมมากเลยเลยลูกรัก ขอบคุณที่ให้กำลังใจหนูนะคะพ่อ หนูคือนักบัลเล่ต์ตัวน้อยของพ่อเลยล่ะ พวกเราไม่ต้องกังวลเรื่องการเต้นเลยค่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ เธอเต้นไม่ตรงจังหวะเลยอ่ะ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณนะคะ เธอเรียนเต้นบัลเล่ต์มาแต่เด็กแล้วนะ คุณลองดูดีๆก่อนสิคะ ฉันเตรียมมาแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำได้ดีมากเลยจ้ะลูกรัก ถึงเวลาประกาศผลผู้ชนะกันแล้วครับ ที่รักไม่ต้องห่วงนะ ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วผู้ชนะของเราก็คือมีอา ใช่แล้ว ยินดีด้วยนะจ๊ะลูกรัก ตบมือกันดังๆหน่อยสิคะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอะขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วของฉันล่ะ ฉันพยายามมากเลยนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ลูกสาวของเรานี่เก่งที่สุดเลยเนาะ แต่การแสดงของโซอี้เนี่ยมันดีมากเลยนะ เธอสมควรได้รางวัลมากกว่าฉันอีก โซอี้ เธอเอานี่ไปเลยจ้ะ จริงเหรอจ๊ะ ฉันชนะเหรอ มีอาเธอมีบางอย่างที่มากกว่าเงินนะ นั่นก็คือน้ำใจไงล่ะ ยินดีด้วยนะ ฉันอยากกินน้ำมะนาวจังเลย ว้าว มันมีกากเพชรสีทองด้วยอ่ะ ต้องอร่อยมากแน่เลย ที่รักคุณบอกเธอเลยนะ ได้เลย ลูกฟังพ่อหน่อยนะจ๊ะ พวกเรามีเรื่องจะบอกหนูจ้ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ มีอะไรจะบอกหนูเหรอ ดูซิว่าพ่อเอาอะไรมาด้วย พ่อคะ หนูโตเกินกว่าจะใส่ชุดนั้นได้แล้วนะ วาเนซ่า งั้นไหนคุณลองดูหน่อยสิ แล้วหนูว่าขวดนมทองคำแบบนี้เป็นยังไงจ๊ะ หนูว่ากินจากแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้อลัน เราต้องการอะไรที่มากกว่านี้แล้วล่ะ เข้าใจแล้ว ดูแตงโมลูกใหญ่ลูกนี้สิลูก หนูไม่ชอบกินแตงโมอะค่ะ ทุกคนก็รู้นี่คะ โอเค ผมยอมแพ้แล้วล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย ทุกคนต้องการอะไรจากหนูนะ ลูกรัก ดูแม่สิจ๊ะ ดูเหมือนว่าครอบครัวมหาเศรษฐีจะมีสมาชิกใหม่แล้วล่ะ หนูกำลังจะมีน้องชายแล้วนะลูก ลูกรัก นั่นลูกเศร้าเหรอจ๊ะ เย้ หนูจะมีน้องชายแล้ว หนูมีความสุขมากเลย นี่เป็นข่าวดีที่สุดเลยค่ะ ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะมีความสุขกันมากเลย หนูได้ยินเสียงเงินปลิวว่อนเต็มไปหมดเลยค่ะ สงสัยน้องของลูกจะเล่นกับกองเงินกองทองอีกแล้ว เขาชอบมันมากเลยล่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน